คุณครูครับ
ครับ
พาลีเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครครับ
พาลีเป็นลูกของพระอินทร์
อ๋อ
กับนางกาลอัจนา
ครับผม
ครับ
แล้วเดิมไม่ใช่ลิงนี่ฮะ เห็นว่าเป็นมนุษย์มาก่อน
ใช่ เดิมทีไม่ใช่ลิงเกิดจากการเสี่ยงทายของพระฤาษีโคดม
ครับ อ๋อทำไมครับ
พระฤาษีโคดมบอกว่าเสี่ยงทายโดยจับกุมารเนี่ยกุมารพาลีเนี่ยกุมารเนี่ยโยนไปในน้ำ
ครับ
ถ้าหากเป็นลูกของพระฤาษีโคดมกับนางกาลนา ให้ว่ายน้ำกลับมาหาตัวเอง
ครับผม
แต่หากไม่ใช่ลูกของตัวเอง ให้กลายเป็นลิงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
แสดงว่าเกิดข้อสงสัยว่าไม่ใช่ลูกตัวเอง
ใช่
และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพอก็กลายเป็นลิงข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
เกิดเป็นลิงข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว พระอินทร์พ่อตัวแท้ๆสงสารเลยไปสร้างเมืองขีดขินให้
อ๋อ
แล้วให้พญาพาลีไปครองเมืองขีดขิน
ก็เลยเป็นเจ้าของเมืองขีดขิน
นั่นแหละ ขีดขินครับ
นะครับ โอเคครับ